Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ 900 สนใจสมัครแอดไลน์มาที่ LINE @หวย952
คลิปนี้ครับ Area Football ครับจะพาไปดูการยิงประตูแบบเทพๆนะครับเรียกว่าโคตรเทพเลยก็ว่าได้แต่ดูจังหวะนี้ครับเนี่ยหลอกแล้วหลอกอีกครับกองหลังและผู้รักษาประตูล้มนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดเข้าประตูไปครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้แตะลอดขาผู้รักษาประตูมาครับแล้วทำยังไงครับมองซ้ายมองขวานี่ครับโอวาแล้วก็ค่อยๆเอาหัวมงเข้าไปนะครับเรียกว่าเป็นการหยามกันมากๆเลยครับสำหรับการทำแบบนี้และดูครับเนี่ยเลี้ยงมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีกเลี้ยงแทบจะเข้าโกลอยู่แล้วครับดูแล้วค่อยๆยิงเข้าไปนะครับโอ้โหความยอดเยี่ยมจริงๆครับแต่ละลูกวันนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องอึ้งนะครับดูแตะหนีผู้รักษาประตูไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆยิงเข้าไปครับคือฉลองก่อนแล้วด้วยนะครับก่อนจะยิงเนี่ยนะฮะบอลยังไม่ทันเข้าประตูเลยครับฉลองไปแล้วส่วนลูกนี้ครับลากลากมาครับดูแหวกไป2คนหนีผู้รักษาประตูแล้วตอกส้นแล้วก็ค่อยๆไหลเข้าไปครับโอ้ยังโหดจริงๆครับลูกนี้โหดจริงครับลูกนี้แล้วดูครับลูกนี้ นี่ฮะโอ้โหเกรียนโอนะครับมายิงติดเซฟจังหวะแรกครับแล้วก็วิ่งมาพักอกเข้าประตูไปครับเกรียนโอ ส่วนจังหวะนี้ครับดีดเข้าไปครับของสลาตันครับ โอ้โหบอลครับออกมาหาบอลไม่เจอนะครับ แล้วก็เจอท่านี้ครับดีดเข้าไปของสลาตันกับทีมชาติสวีเดนฮะส่วนซาร่าครับวิ่งแตะหนีมาครับดูหลอกอีกหนึ่งทีแล้วก็จิ้มเข้าไปครับลูกนี้โอ้โหครับดูใจคอเยือกเย็นมากๆครับซาร่า หลอกผู้รักษาประตูสไลด์จั่วลมเลยนะครับ ส่วนจังหวะนี้หนีขึ้นมาได้แล้วครับในกรอบเขตโทษทางขวาเดี๋ยวดูโยกโยกแล้วโยกอีกครับแล้วค่อยๆยิงนะฮะโอ้หลอกประตูครับ โอ้ผู้รักษาประตูพอทิ้งตัวนะครับก็ลุกไม่ทันส่วนลูกนี้ครับโอ้โหครับยิงแบบไม่มองด้วยแต่ว่าแตะบอลได้ก่อนผู้รักษาประตูจะถึงตัวนะฮะยิงแบบไม่มองครับ แล้วเนี่ยแตะอ้อมผู้รักษาประตูมาครับโอ้ยังโหดนะฮะโอ้โหแล้วตอกส้นอีกต่างหากครับ ดูฮะแต่ละลูกครับมันเทพจริงๆครับลูกนี้ ส่วนประตูนี้จิ้มก่อนครับโอ้ผู้รักษาประตูวืดครับ เจอฉกเข้ามาครับแล้วก็มาหน้าประตู ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับมองซ้ายมองขวาไม่มีใครมาค่อยๆเตะเข้าไปครับ นี่ฮะแล้วดูผู้รักษาประตูไม่พอใจครับส่วนจังหวะนี้ครับนี่ฮะ3คนเอาไม่อยู่นะครับ โอ้ริคาโดกาก้าครับตอนนั้นเป็นผีกาก้านะฮะเจอแมนยูแล้วก็เข้าไปยิงอย่างเหนือเลยนะครับส่วนจังหวะนี้เนี่ยฮะ ยิงแบบดื้อๆครับต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้ปั่นเข้าไปครับลูกนี้ ไม่มีใครคาดคิดนะฮะว่าจะเจอลูกนี้เข้าไปครับส่วนลูกนี้ครับนี่ตำนานโดอ้วนครับโดบราซิลครับดู โอ้ skill แทบจะเลี้ยงเข้าประตูนะฮะอย่างที่บอกกันว่าเขาคือกองหน้าที่ชอบหลอกผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนจังหวะนี้ครับแตะหลุดเข้ามาจิ้มอีกทีนึงแล้วมาเอาไม่อยู่ครับโอ้แต่ว่าดูครับบอลเป็นใจนะฮะ ความเทพครับกองหลังกองอยู่ในประตูเลยครับ ส่วนจังหวะนี้ก็กระชากมาครับลากจี้ใส่มาเรื่อยๆนะครับแหวกเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็เนี่ยฮะหลอกเหมือนจะซัดเต็มข้อนะครับแต่ว่าชิปเข้าไปแล้วดูลูกนี้ครับ ตอกส้นครับโอ้โหแล้วก็เข้าไปเลยครับโรนัลโด มาจนได้มาเหมือนกันครับลูกยิงแบบโคตรเทพแบบนี้ของโรนัลโดแต่ละลูกที่ยิงได้เทพมากนะครับแล้วดูลูกนี้ครับโอ้ยิงเหมือนส่งครับแล้วก็ไขว้มาลอดขาเข้าประตูไปนะฮะ หลอกแม้กระทั่งผู้รักษาประตูส่วนจังหวะนี้ปัดออกมาแล้วครับพอปัดมาแล้วมาเข้าทางครับเนี่ยฮะดักจังหวะเดียวของซาลาตันก็เข้าประตูไปเลยนะครับดูว่าออกมาแล้วไม่เจอบอลครับซาลาตันก็ตบเข้าไปหนึ่งทีส่วนลูกนี้เหมือนจะไม่มีมุมนะครับแต่ว่าเลี้ยงโอ้โหดึงแล้วดึงแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยังโหดนะครับหนีมาโอ้สุดเส้นหลังเลยครับไม่มีมุมแล้วด้วย ส่วนประตูนี้ครับ ดูฮะแล้วตอกส้นสไลด์เข้าไปเลยครับ โอ้โหฮะแต่ละลูกครับ มันเป็นลูกที่เหลือเชื่อมากๆครับแล้วดูจังหวะนี้ของเลโอเนล เมสซี่ครับงัดข้ามไปก่อนนะครับประตูออกมาไกลงัดได้แล้วก็ที่เหลือครับก็เหลือเขากับประตูเท่านั้นครับเมสซี่ อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ